สวัสดีครับ ผมวามิซูนะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง Will You Buy นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย วันนี้ผมก็มีรถหนึ่งรุ่นมานำเสนอนั่นก็คือ New Mirage นะครับ สีเทาราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับ
ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ไมเวก หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ เจ็ดสิบแปด แรงม้า มาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับ มี สอง เกรดรุ่นและมี หก สีให้เลือก รุ่นที่รีวิวจะเป็นรุ่น Active สีเทาราคา ห้าแสนเก้าพัน นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมจัดโปรอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ มีอะไรที่แถมบ้างนะครับ และค่างวดเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวไปสรุปกันที่ท้ายคลิปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้าเลย ด้านหน้าเนี่ยเราแถมอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ด้านบนเลยก็คือโลโก้นะครับ ตัวอักษร Mirage นะครับ ตัว M ก็จะพิเศษหน่อยนะ จะมีเส้นสีแดงตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วกรอบป้ายนะครับ แล้วก็สเกิร์ตนะครับ เป็นของไรเดอร์นะ มีไฟ daylight ให้ สเกิร์ตเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็พร้อมเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เอาเส้นสีแดงตรงนี้ก็แจ้งกันได้ เดี๋ยวผมเอาออกให้นะครับ มันก็จะแลแบบ รับๆกับตัว M ด้านหน้าตรงนี้อีกทีหนึ่งมันก็จะสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ล้อแม็ก ล้อแม็กจะเป็นขอบ สิบห้า นะครับ มีวงสีแดงอยู่ข้างใน พร้อมน็อตล้อสีแดงนะครับ ก็จะรับกับตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็สวยดี ยางก็อยู่ที่ไซส์ หนึ่งเก้าห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบห้า นะครับ ล้อแม็กเนี่ยเลือกได้หลายลายนะ มาคุยกันนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ย สเกิร์ตด้านข้าง จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีแดงเส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็สีดำข้างล่างนี้ ก็จะทำให้รับกับตัวด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ เบ้ามือเปิดแอบมีสัญลักษณ์ Mirage ด้วยนะครับ Used for Mirage แล้วก็มีถ้วยรองข้างในกันริ้วรอยที่จะเกิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้คุมอีกทีหนึ่ง กันสาดด้านข้างผมก็แถมให้นะครับ อันนี้ติดให้เหมือนกันนะ ฟิล์มรอบคันนี้จะเป็น หกสิบ หกสิบ รอบคันเลยสีดำเลือกขนาดฟิล์มได้นี่เราก็แถมให้เหมือนกันนะครับ ด้านหลังนี้ สวยขึ้นเยอะเลย มันทำให้รถอ่ะไม่สูงจนเกินไปนะครับ ด้านหลังก็จะทำให้รับกับตัวด้านหน้า มันจะทรงสปอร์ตแล้วก็ซิ่งนิดนึงนะครับ เอ่อเบ้ามือตรงนี้ครับ มันจะเป็น Mirage ก็รับกับตัว ข้างๆที่ผมติดไปนะครับถัดลงมาเลยนี่สเกิร์ตด้านหลัง อ่า สเกิร์ตด้านหลังจะเป็นแบบท่อคู่นะครับ เป็นท่อหลอกนะ พร้อมไฟตรงนี้ ไฟไม่ใช่ไฟหลอกนะ เป็นไฟจริงๆนะครับ เวลาเบรกเนี่ยไฟตรงนี้จะติดให้ สเกิร์ตตรงนี้ก็จะเป็นแบบตรงนี้สีดำ ตรงนี้สีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยเส้นสีแดงตรงนี้เลย อย่างที่บอกถ้าไม่เอาเส้นสีแดงก็บอกผมเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ เดี๋ยวไปเปิดดูภายในคร่าวๆให้ดูแล้วกันว่าออปชั่นอ่ะมันโอเคไหม เนี่ยออปชันมันนะครับก็จะมีแอร์ให้มีตกแต่งอะไรให้ครบเลยนะครับ มีสี piano black สีดำเงาตรงนี้ตกแต่งให้มีแอร์นะครับมีหน้าจอให้แล้วรองรับ Apple CarPlay Bluetooth วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดแล้วนะครับเกียร์ออโต้นะครับนี่ มี A off start ให้ตรงนี้นะครับมีที่เสียบ Apple CarPlay ให้และที่สำคัญตัวนี้ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับอ่าถ้าอยากเปลี่ยนเบาะหนังมาคุยกันนะครับเดี๋ยวผมจัดให้พวงมาลัยนะครับก็เป็น multifunction นะครับเรือนไมล์นะครับเป็นแบบอนาล็อกธรรมดานะครับที่ปรับกระจกมองข้างแล้วนะครับกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเป็นออโต้ฝั่งผู้ขับขี่ให้แล้วเนี่ยผมมองว่าแค่นี้โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปโปรโมชั่นกันด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ โปรโมชั่นนะครับดอกเบี้ยผมให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปดงวดนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบงวดเลยผมให้หกสิบงวดเลยแล้วก็พร้อมชุดแต่งรอบคันและล้อแม็กนะครับแล้วก็ของแถมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ผมก็แถมตามนี้ดอกเบี้ยตามนี้มันจะใช้เงินออกรถอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นิดๆแต่ค่างวดมันจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน นิดๆเองแต่ผ่อนห้าปีนะแล้วได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผมมองว่ายังไงก็คุ้มทักเข้ามาพูดคุยกันหรือจะดาวน้อยกว่านี้ก็ได้แต่ค่างวดก็จะเพิ่มขึ้นและอาจไม่ได้รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จะได้ของแถมเนี่ยประมาณนี้อยู่ทักมาพูดคุยกันได้ทักมาสอบถามเครดิตกันได้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันผมขออนุญาตทิ้งทุกช่องทางการติดตามและติดต่อผมไว้ด้านล่างนี้นะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย ซื้อเพิ่มหรือซื้อใหม่ชอบแบบไหนมาคุยกันวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ